ผัดให้หน่อย
ข้าวญี่ปุ่นน่ากินมาก เดี๋ยวครับเพื่อน
คุณครับ
ทดลองป่ะ
อืม
ทดลอง
อร่อย
พิม อร่อยเหรอ
แอนไปอาบน้ำแน่เลย
อืมกินข้าวแล้วเหรอแอน
อย่างตอนแรกเห็นจะออกกำลังด้วยกันอยู่ดีๆแล้วพอเห็นฝนลงเม็ดก็ไป
ไปสิ อร่อย
นิวได้เพลงอะไรนะ
กินไหม <laughs> เดี๋ยวนี้ได้เติมเฟก ละเรื่อง
รุ่นพี่ที่นู่นรู้ว่าได้ร้องไมโครดีใจตายเลย
ทำไมอ่ะ
เขาชอบ
รุ่นพี่ที่เล่นดนตรีด้วยกันน่ะเหรอ
อืม
ที่เล่นกีตาร์ให้เอ็ดที่ร้านอาหาร ชอบพี่หนุ่ย ไม่ชอบมากนะแต่คือแบบเขาชอบวงไมโครแบบโดยรวมเลย
อืม
บอกเมื่อก่อนเท่มากเลยแบบว่าฮีโร่มาก
อืม
ก็ดูรูปถ่ายแบบถ่ายแบบปัจจุบันนี้พี่หนุ่ยยังเท่เลย
อืม
<laughs> ดูไปดูมาเท่กว่าลูกอีกอะว่าเฮ้ย
เออ
พี่หนุ่ยเท่มากอะ
เขาเป็นคนที่ยิ่งอายุเยอะก็ยิ่งเท่อะ
ใช่ดูแลตัวเองดีนะ ดูร่างกายแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย
อาบน้ำแล้วเหรอ อ๋อใส่เสื้อ
พ่อหายไปไหนมา พ่อไม่มากินหายไปตั้งนาน
ทำไมต้องดุอ่ะ
ไม่ได้อยู่
เอาห้องน้ำ
บ่นเฉยๆ
ไปส่งเมสเสจนะ
โอ้
บอกจริงๆจำเนื้อสองท่อนไม่ได้แค่ตรงทองกับตรงกลางจบแล้ว
ใช่เหรอ
ไม่ได้ค่ะคือฟัง
เนี่ยนะ
จำเนื้อไม่ได้ใช่ไหมสองท่อนอะที่มัน สุดท้ายจำเนื้อได้นะทำไมมันคิดอยู่จากมันที่ แต่พี่ฝ้ายเป็นผู้หญิงที่พลังการร้องเหลือเฟือมากอะ เหลือจริงๆน่าแรงเยอะมาก
เขียนเหรอตอน
เรียบร้อยแล้วค่ะทำแล้ว
Good morning.
โม่
ตอนไหน
เอาเดี๋ยวที่แล้วเขาไม่เอามาให้ร้องเลยอ่ะแบบ
อืมเอา
คืนนี้ คืนมาแล้ว ไม่มีมาคืนมาฝากพี่ดาเขาต้องร้องดิ แต่พี่อยู่นะได้รางวัลตั้งแต่อยู่ที่
อันนี้เราตื่นรองสุดท้ายอ่ะ เราตื่นรองสุดท้ายจะเอียงนอนอยู่ นี่
ตกใจลงมาเจอได้แอนแล้วอ่ะงง
จ้า แผงนี้นะคะกลัวมาก
ของเรา
คุณลองธรรมดาป่ะ
ไปที่
หรอ ไม่ค่ะ
เพลงรวมมันมากเลยอ่ะ
ฮาวแมรี่นะ
ชอบดู
เขาว่า ต้องเปลี่ยนให้มันกว่านี้ถูกป่ะฮาวแมรี่
น่ารักอ่ะ
อยากดูหนังเรื่อง Cry Baby อ่ะ
Cry Baby
เป็นเรื่องที่เขาประทับใจมากอ่ะจอห์นนี่เดปอ่ะประทับใจสุดๆ
เรื่อง Proud Mary เนี่ยเหรอ
Cry Baby
เรื่องอะไรนะ Cry Baby
ชอบมาก
Cry Baby นึกถึงวาวาทุกทีเลย
มันเป็นชื่อของ
ไอเอฟเฟกต์กีตาร์ วาวา เรื่อง Cry Baby
พอ แม่ร้องแล้วคิดถึงวง
เออ ร้องเพลงนี้ก็คิดถึงเพราะวงเราก็เคยให้เราร้องเพลงนี้ก็ร้องถ้า ได้ร้องผิดไหมก็คิดถึงมาก อยู่กระจัดกระจายกันหมดแล้วนะ
ปีเดียวเองอะแล้วแบบเป็นวงที่แบบ เพื่อนเก่งมากอะนักร้องไม่เก่งแต่เพื่อนเก่งมากโอ้โห
มือกลองเป็นหัวหน้าวงแล้วมือกลองเฮ้ยตกลงว่าซ้อมไม่ซ้อม
ไม่เคยเรียนอะเป็นหมดเลย
น่ากลัวมาก วงเรามีแต่ทอมเราเป็นผู้หญิงคนเดียว
พวกเราไม่แต่ผู้ชายเราเป็นผู้หญิงคนเดียว
น่ากลัวมาก สาวหล่อวงสาวหล่อมาก
โรงเรียนนุ้งนิ้งมีสหด้วยปะ
มีถึงประถมอะค่ะมัธยมก็เป็นผู้หญิงล้วนหมดเลย
อืม
ตั้งวงเราตั้งวงกันบ้างไหม
อ่ะ
มา
เพราะเพื่อนเขามีแฟนน้ำหายกันไปหมดเลยอ่ะ เขาแบบ
ของเขาหอบมาซ้อมด้วย
แล้วเราล่ะ
หอบมาซ้อมด้วย
เอ้ยแต่เขาคือเขาก็เอาแฟนเขาไปซ้อมมาแต่คือแบบว่า แต่คือมันพอมันมีมันก็ไปอ่ะคือมันไม่เหมือนเราไงมันเอาช่างมันเถอะอะไรเงี้ย
ตลกดี แต่แฟนพวกนั้นก็น่ารักกันทุกคนอ่ะเขาก็จะแบบนั่งอยู่เป็นมุมเป็นมุมสงสารแฟนหัวหน้าวงก็คือยอนไปหลบอยู่ตรงมุมกองอ่ะแก
แฟนเก่าเราชอบไงแบบเออชอบอะไรอย่างเงี้ยมันเล่นด้วยไง
ตลกดี
ชอบดนตรี
ตอนซ้อมแข่งนะกลับบ้านดึกทุกวันเลย ซ้อมห้องซ้อมที่เดียวกับพี่แม็กอะที่เคยซ้อมอะกลับดึกทุกวัน
ไม่เคยทำ อีกวันหนึ่ง
4 ทุ่มเงี้ย3
เรา
ทุ่มเงี้ยไปให้ถึงเลย
วงเราไม่ค่อยซ้อม
โดนจองห้องซ้อมพี่จองห้องซ้อมตอนนี้โอเค
รุ่นพี่เล่าให้ฟังว่า ช่วงที่
ซ้อมแค่สอง
กลับโรงเรียนนั่ง
มันไม่อยู่พอดี
ครั้งอะแต่
519
ซ้อม
แต่ละ
ตึง
ไม่เก่ง
งานอะซ้อมแค่
ตึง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 
เขาซ้อมดนตรีกันคือ
สองครั้งอะ
จริงเหรอ
ประกวดอย่างเงี้ยซ้อมแค่สองครั้งคือแบบ
ที่นู่นห้องซ้อมเนี่ยมันจะเป็น มันอยู่ที่บ้านพี่เอ
มันไม่มีเวลาไง
บ้านพี่เขาแบบว่ามีเหมือนห้องเก็บของอยู่หลังบ้านใน
โรงเรียนเลิก 4 โมงเงี้ยแล้วก็แบบว่า
เลิกเท่ากัน
สวนอะไรเงี้ยเขาก็
โรงเรียนนิว
นะ
ทำเป็นห้องซ้อมเลยห้องซ้อมอะไรใส่ไปซ้อม
ไกลอ่ะเอ้ยคือบ้านนิวไกลอ่ะแล้วนิวก็แบบ
เออ
ดนตรี
เออ
แล้วก็ล่ะ
คือถ้าได้ก็ได้ได้อ่ะอยู่แล้วแต่คือคนอื่นมันก็ไม่ได้ด้วยไงก็แบบ
เออในตลาดไม่ใช่เลยในตลาดก็เล่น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 ปัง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 กันอยู่
ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นเล่นอะไรวะพี่เล่าให้ฟังว่าเล่นเพลง
ก็เลยแบบเออ
เข้าใจ
แบบก็ต่างคนต่างทำงานแล้วพอเวลาซ้อมก็เอาจริงเอาจังอะไรเงี้ยมันก็โอเค
ของพี่โจอี้บอย เล่นเพลง
นี่ต้องซ้อมเพราะว่า
อะไรวะ
กองเบส
มีขึ้นก็ต้องมีลงอะไรเนี่ย
เข้าที่แล้วอะเหลือแต่กีตาร์กับที่บอกแล้วเข้าที่อะแต่เหลือแต่กีตาร์มันมี3 ตัวมันแย่งกันเล่นอะ
ออกแล้วก็เข้าแล้วก็เข้าแล้วก็ออกเอ้าอะไรเนี่ย แต่ว่ามันมีเวอร์ชันแบบหนักๆไง
มึงต้องแบ่งให้ถูกว่าใครจะเอาอะไรกันแน่
แล้วเขาเล่นเวอร์ชันนั้นกันอยู่กะว่าจะไปเล่นที่งานในผับเลย
สุดท้ายมันก็แย่งกันเล่นอยู่ดีฉันก็
เรา
ซ้อม
ออกมา
มีสี่
แล้วมันมั้งเปิด
โอเค
คนเอง
หน้าต่างนี่ไงตอนนั้น summer ร้อนโป้งปังโป้งปังตำรวจมา
มีคีย์บอร์ดเบสกลอง
มีตอนปีหนึ่งไปช่วยเล่น
โดนปรับป่ะ
มี 7 คนบ้าอะไรก็ไม่รู้
คอร์ดแบบโอ้
ใบอนุญาตอะไร
วง
ตลกดี
ใบอนุญาตให้แบบทำเป็นห้องซ้อมดนตรีอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าข้างบ้านโทรมา
ชอบ
วงเราเปลี่ยนคนหลายคนมาก
แจ้งอีกทีผมจับคุณจริงๆนะยึดอุปกรณ์ด้วย ปิดหน้าต่าง เปิดพัดลม ตีเบาๆน่าสงสารโคตรตำรวจมาหลอนหลอนกันเลยทีเดียว
ทำห้องซ้อมต้องมีใบอนุญาตด้วยเนาะ
ใช่ที่นู่นทุกอย่างคือใบอนุญาต
ทุกอย่าง
ทุกอย่างคือใบอนุญาต
อะไรนะ
ขำเลยตลกเดี๋ยว
อนุญาต
ไม่อ่ะ
เล่นเล่นอยู่ตำรวจเคาะ
เขาเน้นมากเรื่องการเคารพสิทธิ์ของแต่ละคน
ใช่
นะ
แล้วเห็นบอกเล่นไปสักครึ่งชั่วโมงมั้งเริ่มมันอีกแล้วโดนเคาะอีกเปิดมาอ๋อเพื่อนมานั่งดูด้วยด่าโดนด่า
เดี๋ยวก็เหวอ
จะเคาะทำฮาเลียอะไร ก็โทรมาเลยสิ จะเคาะทำไม
เล่นในเตี๋ยว
โดนปรับหลายตังค์ด้วยกันหลายร้อยเหรียญเลย
ถ้ากระโดนน่ะเหรอ
แล้วมันรบกวนคนข้างบ้านกัน
อืม
พี่อิดพี่อิดไปอยู่ที่นู่นพี่อิดไปอยู่เป็นแบบ family หรือว่าอะไร
เมื่อเช้าที่เปิดนี่เพลงใครเอง
อยู่อพาร์ตเมนต์เอง
ที่เปิดปลุกอ่ะไม่มีใช่ป่ะ
อ๋อ
เขาว่าอยู่เพลงโหดมากเลยอ่ะ
อยู่อพาร์ตเมนต์เองไปอยู่สักพักก็ไปแชร์กับคนรู้จักอะไรเงี้ย
เออก็นึกว่ามีของใครเนี่ย
อ๋อ
มันถูกกว่า
ถูกกว่าด้วยเหรอ
ถูกกว่า ก็เหมือนเราอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยหนึ่งห้องเล็กๆเดือนละ600
ไม่น่ามีใครร้องเพลงนี้
เหรียญอะไรเงี้ย